สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ครูต่ายเบญจวรรณค่ะ หนูจำกันได้ไหมเอ่ยว่าสระในภาษาไทยเนี่ยมีทั้งหมดกี่รูปแล้วก็กี่เสียงนะมีทั้งหมด 21 รูป 32 เสียงใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนหนูสระเสียงยาว เขามีชื่อเรียกว่าสระโอ หนูลองพูดตามครูสิลูกสระโอ เก่งมากๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันเนี่ย ให้หนูเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ แบบฝึกหัดเล่มสีฟ้านะลูกนะ พอหนูเตรียมมาแล้วให้หนูเปิดไปในหน้าที่ 51 ค่ะ หนูเปิดไปหนูจะเจอแบบฝึกหัดหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ พอหนูเปิดมาหนูก็จะเจอแบบฝึกหัดหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ให้หนูเขียนสระโอตามจุดที่ครูได้จุดไว้ให้หนูเลยนะคะ แต่ก่อนที่หนูจะไปเขียนเรามาดูวิธีการเขียนสระโอกันก่อนเลยค่ะสำหรับวิธีการเขียนสระโอนะลูกนะ ก่อนอื่นให้หนูเขียนคล้ายๆกับสระเอค่ะ ก็คือให้หนูวงกลมหัวเข้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากขึ้นไปพอเลยเส้นบรรทัด ให้หนูนำรอเรือมาต่อแบบนี้ค่ะ ชุบแบบนี้นะคะ การเขียนสระโอก็คือหนูเริ่มต้นด้วยการเขียนสระเอก่อนวงกลมหัวเข้า พอเลยบรรทัดหนูนำรอเรือมาต่อค่ะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือสระโอนะลูกนะสระโอเสียงยาว สระโอเนี่ยพยัญชนะจะอยู่ด้านหลังเขาตรงนี้นะคะ สระโอจะอยู่ด้านหน้า ส่วนพยัญชนะต้นจะอยู่ด้านหลังนี้นะคะลูก พอหนูรู้วิธีการเขียนสระโอเรียบร้อยแล้วให้หนูกลับมาเขียนในแบบฝึกหัดของตนเอง ตามจุดที่ครูได้จุดไว้ให้หนูเลยนะลูกนะ ตั้งใจเขียนนะคะ เขียนให้สวยๆเลยพอหนูทำแบบฝึกหัดเมื่อกี้เสร็จหนูเปิดมาหนูก็จะเจอแบบฝึกหัดหน้าตาเป็นแบบนี้ถูกต้องไหมลูก ก่อนอื่นให้หนูมาแทนพยัญชนะต้นไปกับครูก่อนนะคะ เริ่มตั้งแต่ข้อที่ 1 กันเลยค่ะ รูปแรกแทนตัวอะไรนะบอใบไม้ใช่ไหมคะ บอใบไม้หางสั้นนะลูกนะ แบบนี้นะคะ ข้อที่ 2 ปอปลา ปอปลาหางยาวถูกต้องไหมลูก ข้อที่ 3 พอพาน พอพานอย่าลืมนะลูกนะ ลากขึ้นไปให้ถึงหัวของพอพานเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ข้อที่ 4 คอควาย ถูกต้องไหมลูก คอควายหัวออกนะลูกนะ ข้อสุดท้ายตัวอะไรเอ่ย หอหีบ ถูกต้องไหมลูก หอหีบนะคะ แบบนี้เลยค่ะพอหนูแทนพยัญชนะต้นแต่ละภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้หนูนำพยัญชนะต้นมาผสมกับสระโอ แล้วก็มาเขียนด้านหลังนี้นะคะ แต่ก่อนที่หนูจะไปเขียน เรามาอ่านไปพร้อมกันก่อนนะคะ มาเริ่มตรงที่ข้อที่ 1 กันเลยค่ะ 1 2 3 บ บ โอ โบ ปอ ปอ โอ โป พอ พอ โอ โพ คอ คอ โอ โค หอ หอ โอ โห เก่งมากๆเลยค่ะ ครูขอเพิ่มเติมให้หนูหน่อยนะลูกนะ คำว่าโค แปลว่าวัว ซึ่งเป็นคำสุภาพนะคะ พอหนูอ่านกับครูเรียบร้อยแล้ว ให้หนูกลับไปเขียนสวยๆ ระบายสีให้สวยงามเลย ก่อนที่หนูจะไปทำแบบฝึกหัดชุดถัดไปค่ะพอหนูเปิดมาหนูก็จะเจอแบบฝึกหัดหน้าตาเป็นแบบนี้ถูกต้องไหมคะ หนูอย่าเพิ่งไปเขียนอย่าเพิ่งระบายสีนะคะ ให้หนูมาอ่านไปกับครูก่อน เรามาดูตรงที่เป็นกรอบสีส้มของครูก่อนนะคะ มาดูพยัญชนะต้นก่อนค่ะลูก ให้หนูอ่านตามครูนะคะ ครูอ่านก่อนแล้วหนูก็อ่านตาม หนูชี้ให้ถูกนะลูกนะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3 ก ค ต จ ถ ฟ ว เก่งมากๆเลยค่ะ พอหนูอ่านพยัญชนะต้นตามครูเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะนำพยัญชนะต้นมาผสมกับสระโอ ว่าออกเสียงว่าอะไรบ้างนะคะ เรามาอ่านไปพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 ก ก โอ โก ค ค โอ โค ต ต โอ โต จ จ โอ โจ ถ ถ โอ โถ ฟ ฟ โอ โฟ ว ว โอ โว เก่งมากๆเลยค่ะ พอเราอ่านฝั่งสีส้มเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาอ่านฝั่งสีน้ำเงินกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะลูก 1 2 3 ผอ โอ โผ ชอ โอ โช ซอ โอ โซ ยอ โอ โย สอ โอ โส ลอ โอ โล อ โอ โอ เก่งมากๆเลยค่ะ แต่เอ๊ะเหลือนี้หนึ่งคำใช่ไหมคะ คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย บอ โอ โบ เก่งที่สุดเลยค่ะ พอหนูอ่านไปกับครูเรียบร้อยแล้วให้หนูกลับไปเขียนกลับไประบายสีสวยๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดชุดสุดท้ายของสระโอค่ะเอาละค่ะ เราก็มาถึงแบบฝึกหัดชุดสุดท้ายของสระโอแล้วนะคะ ก่อนอื่นให้หนูมาอ่านตามครูก่อน ก่อนที่หนูจะนำไปเติมลงใต้ภาพนะลูกนะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ บอโอ โบ คอโอ โค นอโอ โน ลอโอ โล มออา มา โลมา เก่งมากๆเลยค่ะ ถอโอ โถ ยอ อา ยา โถ ยา คำสุดท้ายค่ะลูก มอโอ โม หอโอ โห โม โห เก่งมากๆเลยค่ะ เมื่อหนูอ่านกับครูเรียบร้อยแล้วให้หนูนำคำที่เราอ่านเมื่อกี้นะลูก ไปเติมลงใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะ สู้ๆนะลูกนะ ครูเป็นกำลังใจให้หนูทุกคนนะคะ
จบไปแล้วนะคะกับสระโอเสียงยาวเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยลูกทำได้ไหมคะ ครูต้องขอชื่นชมหนูทุกคนเลยนะคะ ที่หนูเนี่ยตั้งใจทำงานแล้วก็อ่านไปพร้อมกับครู ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะลูกนะ เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย